สวัสดีครับสวัสดีครับ กรี๊ดได้อีกจ้ากรี๊ดอีกจ้ากรี๊ดอีกจ้า เอาล่ะวันนี้นะครับเรามาอยู่ด้วยกันนะครับกับ สาม ศิลปินตัวท็อปเลยที่ต้องบอกว่าแต่ละคนก็มีไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวของตัวเองมากๆเลยนะครับทั้งเจนนิสทั้งน้องโฟร์ทแล้วก็มายยูนั่นเองเป็นไงบ้างครับวันนี้รู้สึกไงบ้างที่ได้มาร่วมงานกันอ่ะเจนนิสรู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะก็ตื่นเต้นมากตกใจมากที่มีคนมาเยอะขนาด
อ่ะ ดูมากเลยเนาะนะครับพี่โฟร์ทครับรู้สึกไงบ้างครับ
ครับดีใจมากเลยครับก่อนอื่นขอบคุณ Converse นะครับที่ชวนมาแบบว่าสนุกด้วยกัน
มาสนุกด้วยกันนะ
ใช่แล้วก็ดีใจมากเลยครับที่วันนี้ได้มาแบบร่วมงานกับพี่ๆทั้งสองคนครับแล้วก็พี่ดีเจออกด้วย
ได้ครับผมมายูเป็นไงบ้างครับวันนี้ครับ
เช่นกันค่ะวันนี้ตื่นเต้นมากวันนี้คนมาเยอะมากนะคะต้องขอบคุณทาง
อืม
Converse ที่ชวนพวกเราสามคนมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับเอาล่ะวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนี้ได้มาดูบรรยากาศรอบๆของงานของเราอ๋องแอบไปทำการบ้านมานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยแรงบันดาลใจของ Converse Run Star Trainer เนี่ยมันมีที่มาจากอะไรเดี๋ยวพาทั้งสามคนเนี่ยรวมถึงทุกคนด้วยนะครับไปดูกันดีกว่าเชิญเด็กๆด้านนี้เลยจ้า
อ่า
นี่เลยครับ
โอ้วันนี้วันนี้เขาเรียกว่ามาแบบแม่สีเลย
นี่เหลืองน้ำเงินแดง
อ่า
มากันสามสีเลยทีเดียวนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเชิญเด็กๆทั้งสามคนนะครับถ่ายภาพก่อนหนึ่งช็อตจ้า ด้วยนึกออกมาเวลาเราเห็นนักมวยปล้ำใส่รองเท้าที่เป็นแบบ feel แบบบูทบูทขึ้นมานิดนึงแบบนี้นะครับเอาล่ะเชิญเด็กๆมาอยู่ร่วมกันเลยจ้าโอเคนะครับเรียกว่าเป็นการผสมผสานกันกับรองเท้าหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับออกแบบมาให้เข้ากับไลฟ์สไตล์สมัยใหม่ทำให้เกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองสะท้อนความเป็นตัวตนอย่างโฟร์ทวันนี้ใส่สีน้ำเงินมาเป็นไงบ้างครับ
อ่า ใช่ครับรู้สึกว่าผมชอบสีน้ำเงินอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ก็ด้วยความอ่าที่มันมาจากเขาเรียกอะไรยี่สิบชนิดกีฬาใช่ไหมรู้สึกว่ามันใส่สบายครับ
ครับ อือหือ จ้ะโอเคเรียกว่าใส่สบายการันตีโดยคนสวมใส่จริงอย่างแน่นอนนะครับเมื่อกี้เราพูดถึง ที่มาที่ไปไปแล้ว ว่ามันมาจากรองเท้าอะไรที่นี้อีกหนึ่งสิ่งที่เตะตาเรามากๆเลยคือสีสันของเขาครับมายูวันนี้ใส่สีแดงเปรี้ยวปริส
ใส่สีแดงแต่ไม่แรงนะคะ
ไม่แดงไม่มีแรงเดิน
ถูกต้อง
นะครับเจนนี่ใส่สีเหลืองมาเลย
สีเหลืองรู้สึกว่าสดใสแล้วรู้สึกว่าแอบเด็กลงนิดนึง
นิดนึงนะดู feel แบบสดใสร่าเริง
ใสน้อย
นะครับพี่โฟร์ทใส่สีน้ำเงินมาดูแบบเท่ๆ cool
สีน้ำเงินแต่ผมไม่
ๆอะไรครับ
ไม่เมินนะครับอ่า
ทำไมเราต้องพูดให้มันคล้องจองหล่อไหมครับ
อยากมีแบบ อยาก
สุดๆนะจ๊ะอ่ะไหนๆพูดถึงสีแล้วเดี๋ยวเราไปโซนต่อไปกันดีกว่าอ่ะเชิญน้องๆจ้า เอาล่ะเชิญเด็กๆถ่ายรูปก่อนเลยนะจ๊ะโพสท่าให้มันแบบว่าฟัดฟาด เพราะนี่นะครับเป็นโซนที่เราจะได้เห็นสีของ Converse เนี่ยครบทุกสีเลยนะครับจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยออกมานะครับก็คือมีห้าสีด้วยกันวันนี้เราเปิดตัวอีกสองสีใหม่คือสีชมพูแล้วก็สีเทานั่นเองนะครับ ขอวิดีโอหนึ่งช็อตนะจ๊ะร่าเริงได้เลยจ้าเด็กๆจ๋า แฟนๆอย่างเงียบสิเหงาขอเสียงกรี๊ดหน่อย ปลื้มใจ นะครับน้องโฟร์ทหล่อมากบอกเลย แล้วใส่สีน้ำเงินขึ้นมาก มันเป็น feel ว่าไลฟ์สไตล์ ชอบที่ spoil กัน <laughs> โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวขออีกช็อตหนึ่งนะจ๊ะ รบกวน staff จัดเลยนะครับนี่เป็นการถ่ายภาพแบบเก๋ๆ นี่คือโซน Converse Try On นั่นเองนะครับสามารถเข้ามาดูกันได้เลยสีจริงๆของ Converse รุ่นนี้ Run Star Trainer มีสีอะไรกันบ้างวันนี้เนี่ยเราเอามาให้ดูกันแบบใกล้ๆเลยนะครับตอนแรกเราเปิดตัวไปห้าสีนะครับเหลืองน้ำเงินแดงขาวครีมดำวันนี้เหลืองน้ำเงินแดงก็เป็นสามสีที่น้องๆเราใส่กันมานั่นเองนะครับและวันนี้อย่างที่อ๋อมบอกไปครับเราเปิดสีใหม่กันด้วยนั่นคือสีชมพูแล้วก็สีเทานั่นเองนะจ๊ะสวยไหม สีเทาสวยแบบมากสวยแบบจึ้ง เอาหน่อยแฟนๆชอบสีอะไรเป็นพิเศษ สีน้ำเงินเลย ด้านนี้น้ำเงินด้านนี้สีอะไรจ๊ะ น้ำเงินเหมือนกัน อ่า ถามว่าชอบสีอะไร ชอบโฟร์ทค่ะอืม ปลื้มใจ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราแอบถามน้องๆไปแล้วแหละว่าใส่แล้วเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวทีนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกดูซิว่าวัตถุดิบในการที่เขาเอามาใช้เนี่ยวัสดุต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับ และอย่าลืมด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกช็อปกันได้ที่งานนี้เลยนะจ๊ะบอกเลยว่า